สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับโกอ้วนภูเก็ต ผู้สะสมพระเครื่องวัตถุมงคลไว้หลากสำนัก อีกสิ่งหนึ่งที่โกอ้วนเก็บ ก็คือมวลสารศักดิ์สิทธิ์ มวลสารกายสิทธิ์ เก็บเพื่อเอาไว้มอบให้วัดต่างๆทำพระ อันที่โกมาโชว์นี้เขาเรียกว่าอะไรครับโก
ที่มาโชว์ครั้งนี้มันมีสองมีสามส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนแรกก็คือว่าสิ่งที่เป็นมวลสารสำคัญทั้งหมดนี้
อ่า
เป็นมวลสารสำคัญในสมเด็จวัดระฆัง
อ่าครับผม
นะครับ โดยเฉพาะสีดำๆอย่างนี้ก้อนดำๆเหล่านี้ที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลไพรดำ
สีดำๆก้อนดำๆเนี่ยครับผม เขาเรียกว่าเหล็กไหลไพรดำ
ซึ่งเป็นมวลสารสำคัญในสมเด็จวัดระฆังสมเด็จดำ
สมเด็จดำ
และสมเด็จที่ติดแม่เหล็กทั้งหลาย
อ่าอ่า
นะครับสมเด็จดำ
แต่นี้ลักษณะเป็นก็เหมือนหิน
นะก็คือตามตำราที่
อ่า ตามตำราอ่า
ปู่คำ พูดไว้นะก็คือว่าหลังจากเอาเอาแบบของแม่พิมพ์
อ่า อ่า
ไม้ที่ชำรุดไปเผาเป็นถ่าน
อ่า
แล้วผสมกับมวลสารอื่นๆแล้วที่สำคัญที่ที่สุดท้ายคือผงดำๆที่ใส่ลงไป
อ่า
อ่าผงดำๆที่ใส่ลงไปก็คือ
เหล็กไหลไพรดำ
เหล็กไหลไพรดำคือนี้ที่ตำละเอียดนะ
ครับผม
มีสองแบบคือตำละเอียด
โก้โก้โก้แข็ง แข็ง แข็งนี้ทำเป็นละเอียดได้เหรอ เป็นหิน
คือที่เราเห็นในสมเด็จดำกับสมเด็จเนื้อดินสอเหลืองไม่ละเอียดก็เป็นเกล็ดที่ทุบแล้วอ่ะ
อ่า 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 เป็นเกล็ดที่ทุบแล้วแต่ยุคสมัยใหม่เนี่ย
เกล็ดที่ทุบแล้ว
สามารถบดให้ละเอียดยิบ
อันนี้
บดหรือตำ
ธรรมชาติ
เอ้า เก็บจากธรรมชาติ
นี่ธรรมชาติเหมือนกันธรรมชาติที่เป็นผง
อ่า ครับ
มีสองอย่างคือ
เป็นก้อนๆ
เอาเป็นก้อนๆอย่างนี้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 
เนี่ยครับ เป็น
มาบด
เป็นก้อนๆเลย
อ่ามาบด
มาบด
มาบดและผสมเป็นมวลสาร
บนสาร
มว
ก็
ผสมเป็นมวลสาร
อันนี้ก็เหล็กไหลไพรดำนี่แหล่งที่พบ
แหล่งที่พบอยู่ริมอ่าอยู่ในแม่น้ำโขง
อยู่ อ่า ส่วนใหญ่ที่พบก็คือแม่ในแม่น้ำโขง
เนี่ย
อันเนี้ยก็คือเป็นหินที่เหล็กดูดติด
อ่า
เราเรียกว่าเหล็กไหลไพรดำ
เหล็กไหลไพรดำเนี่ยแม่เหล็กดูดติด
แม่เหล็กดูดติดนะครับ
นะ นะเนี่ย
อ่า
ถ้าเรามองเผินๆก็คือว่าเป็นแค่ก้อนหินธรรมดา
หินก้อนเนี่ย เป็นก้อนหินธรรมดาแต่ในวงการสร้างพระหรือวงการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยอันนี้เรียกว่าเหล็กไหลไพรดำ
อ่า อืม เหล็กไหลไพรดำหรือเหล็ก
มีมีอิทธิคุณยังไง
<coughs> เหล็กไหลไพรดำมีอิทธิคุณก็ประเภทเหล็กไหลทั่วไปคือเอ่อเพิ่มพลังอำนาจสุขภาพให้กับผู้ ผู้ครอบครองบูชา
ครับ
นะป้องกันคุณไสย
อ่า
ป้องกัน ภูตผีปีศาจป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขาบ
ครับ อ่าครับ
ต่างๆ
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็ปรับธาตุภายใน ปรับธาตุภายในเราให้ให้สุขภาพดี
โกเขาขายกันโกโลเท่าไหร่
ก็
เขาโกที่โกได้มานี่ไปซื้อเขามาโลละเท่าไหร่
ไปซื้อมาก็ พอพอสมควร
เป็นพันไหมหรือเป็นหมื่นเป็นพัน
มา
เป็น
ยังไม่สูงมากเพราะคนไม่คนรู้จักน้อยแต่คนรู้จักคนในแถบนั้นจะรู้จักในนามของเหล็กไหลนาคราชหรือแร่ที่ดูดซับ
อ่า อ่า
คือใครพกพาและเงินไม่ขาดมือ
อ๋อมีความเชื่อนะครับว่าเป็นแร่ดูดซับ
อ่า อ่า
มีพกไว้ก็คือทาง
ก็คือดูด
โกวิธีการหาเขาใช้แม่เหล็กแม่เหล็กหรือแม่เหล็กหาหรือไงเขามองออก
อ่า
คนที่หาเหล็กไหลไพรดำเด้งเลยนะครับ
เขาจะอยู่ใน ลำน้ำโขง
อ่า
นะที่ว่าความเชื่อครับว่าคือ
ครับ
พญานาครักษาไว้
อ่า
และพญานาคจะเลื้อยผ่านตลอด
ครับ
นะและผ่านตลอดนี่ก็เป็นความเชื่อเนี่ย
เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อว่าพระนาคพญานาคเลื้อยรับผ่านตลอดแล้วครับ
อ่า เนี่ย
อ่า
เหล็กไหลไพรดำ
นี่ก็คือเหล็กไหลไฟ
นะ คือ บางคนที่เราเคยลงคลิปที่เอาอาจารย์โจ๊กเอาตำรามาเปิดเผย
อ่า
ว่ามีส่วนผสมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ไอคนที่
ครับ
ไม่รู้จักเรียนรู้เป็นน้ำ
ครับ
ที่เต็มแก้วก็จะกล่าวหาว่า มันจะไม่มันไม่มีจริง
เหล็กไหลไพรดำวัสดุชิ้นนี้ไม่มีจริง
อ่าอันนี้ นะนี่คือเอามา เอามาเฉลยว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง
อ่า
นะและเป็นมวลสารสำคัญในสมเด็จวัดระฆัง
ในการทำในในการทำพระเนื้อผง
ใช่เนื้อผง สมเด็จดำ
สมเด็จดำ
อ่าเป็นสำคัญสมเด็จดำสมเด็จใบลาน
อ่าสมเด็จแล้วรวมรวมสมเด็จอื่นๆที่เด็กดูติด
นะ อ่า ที่ใช่
รวมทั้งเสพอื่นๆที่ที่มีคุณสมบัติว่าแม่เหล็กดูติด
ทั้ง แม่เหล็กดูดติดอ่า
เขาใส่ใส่เหล็กไหลไพรดำตัวนี้
ใช่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
นี่ให้เห็นชัดๆเลยอันนี้ก้อนใหญ่
อ่า
อืม
ก้อนใหญ่นี้จะไปถวายบะก้อนหนึ่งที่หนักร้อยหกสิบโลร้อยห้าสิบโล
อืม ห้าสิบโล นั่นจะถวายวัดบางคลาน
จะถวายที่ไว้ที่วัดบางคลานจังหวัด พิจิตร
อ่า
ว่าถวายว่ารักษาการอันนี้เป็นเหล็กไหลไพรดำ
เนี่ย นะ เนี่ย
โก
นะ
ไอเหล็กไหลตัวนี้เนี่ยไม่ขึ้นสนิมนะ
อ่าไม่ไม่
ขึ้นคุณสมบัติของเขาไม่เป็นสนิม
ไม่ไม่ไม่เป็นสนิมเพราะอยู่ในน้ำก็ไม่มีสนิม
ไม่ได้อยู่ในน้ำว่า
อ่า
มาบดทำพระเนื้อผงก็ไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นแต่ที่ในสมเด็จดำที่เราพบสนิมขึ้น
อ่า
นะนั่นจะมีเป็นอีกประเภทหนึ่งที่ว่า มี น่าจะเป็นเรื่องของเหล็กสังควานอน
ก็ตะปูขังเขาว่านอน
ตาตูสังควานอน
อ่าไอตัวนั้นอาจจะเป็นอาจจะอาจจะเป็นใส่ตะปูสังขวานอน
อ่านั่น อีกตัว อ่า อ่า
เจียใส่เข้าไป
ทีนี้ เทั้งสองประเภท
ครับ
นะ ทั้งบดทั้งที่เอาละเอียดมาผสม
ครับ
นะละเอียดเราจะเห็นว่าเราจะเห็นว่าสมเด็จวัดระฆังบาง บางองค์เนี่ย
อ่ะ
ติด ทุกด้าน
อ่า
นะ ด้านบนก็ติด ด้านข้างก็ติดติดทุกด้าน
ครับ
ก็เพราะมวลสารที่ละเอียด
ละเอียด
ไปผสมมวล
พอผสม
นะแต่ถ้าเป็น ดินสอเหลืองเราจะเห็นเกล็ด เห็นเกล็ดเล็กๆอยู่ข้างบนก็คือเอาอันนี้
เล็ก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  ครับผม ครับ ไปบด
เป็นบทนะครับ
ไม่ค่อยละเอียด
ไม่ค่อยละเอียดนะ
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหล็กไหลอีกประเภทหนึ่งที่เราจะพบ ในสมเด็จ เนื้อใบลาน
ครับ
ก็คือ
ก็เหล็กเหล็กไหลเงินยวงเหรอ
เหล็กไหลเงินยวง
ไอตัวนี้เขาไปทำให้เล็กลงได้ไหมโกบด
ได้ เราจะเห็นว่า
ยัง
ผงใบลานเนี่ย ด้านบนผิวบน
อ่า
จะสี
เงินเงินเอาเงิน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 อ่าไอตัวนี้เป็นเป็นเหล็กชนิดหนึ่ง
เงินยวงออกเงิน เป็นเหล็กไหลชนิดหนึ่ง
เป็นเหล็กไหลชนิดหนึ่ง
นะคำว่าเหล็กไหลที่เขาพูดกันเหล็กไหลเหล็กไหล บางประเภทเนี่ย แม่เหล็กดูดไม่ติดนะ
อ่า
ถ้าเหล็กไหลแท้
อ่า
ต้องดูดติดอย่างนี้
ครับครับบางประเทศอ่า
อ่าอย่างนี้นี่คือเหล็กไหลเงินยวง
เหล็กไหลเป็นเป็นเป็นเขาเจอที่ไหนตามถ้ำหรือไง
ตามถ้ำ
เขาเป็นช่อๆอย่างนี้เหรอโค
ใช่ตามถ้ำอยู่ในหิน
อยู่ในหินไม่ไม่ซ่อนอยู่ในหินอีกทีหนึ่งหรืองอกออกมา
อ่า ที่งอกก็มีที่อยู่ในก้อนหินก็มี
อ๋อนี่เขาก็เทาะออกมาจากก้อนหิน
ใช่เนี่ย นี่คือให้เห็นจ่าๆว่า มวลสารมีจริงตามตำรา
ก็อย่างนี้เป็นวัสดุที่เขาประดิษฐ์หรืออยู่ตามธรรมชาติมัน
ธรรมชาติ
มันเหมือนประดิษฐ์นะ
ธรรมชาติ
รูปร่างมันเหมือนเป็น
ใช่เป็นธรรมชาติเหล็กไหลเงินยวง
อ๋อเป็นธรรมชาติ
ใช่
โกทิ้งไว้ติดกันมันจะหลอมหลอมติดกันเองไหม สมมติกองอ่ากองกองไว้เงี้ยอยู่ในถาดเนี้ยสักวันหนึ่งมันหลอมติดกันเองไหม
อ๋อไม่ ไม่
มันก็จะเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้นะอันนี้เหมือนกันคือแต่ละแต่ละก้อนไม่ดูดกันนะ
แต่ละก้อนไม่ดูดกัน
อ่าบางคนก็ว่าเอาผงแม่เหล็ก
อ่า
ใส่
บางคนตัวมันมีคุณสมบัติเป็นเหล็ก
อ่าบางคนที่กล่าวหาว่าเป็นของเก๊เพราะใส่ผงแม่เหล็กในองค์พระ
อ่า ผงตะไบผงอะไรเนี่ยใส่ไป
ถ้าอย่างนั้น อ่าไม่ใช่ ถ้าผงแม่เหล็กมันต้องดูดกัน
อ่า
นะแต่สิ่งนี้ไม่ดูดกัน
ไม่ดูดกันนะครับไม่ดูดกันนะครับ
ไม่ดูดกันอ่าแต่ว่ามีคุณสมบัติดูดแม่เหล็ก
อ่า
อ่า นี่ผง ผงอันนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ครับ
จะอยู่ในแม่น้ำโขง
อ่า
ที่
วน
วนและก็เป็นสีดำ
อ่า
เราต้องตักออกมา
อ่า
ในนั้นทั้งปนทรายด้วยแต่การแยกออกมาโดยยังไงใช้แม่เหล็กดูด
อ่า ง่ายแยกง่าย
ดูด ทรายก็หล่นลงไป
อ่า
ถ้าเป็นผงเหล็กไหลไพรดำก็จะติดแม่เหล็ก
อ่า
เราก็เอามาแยกมา
ไอ้ฉัน
จึงจะไส้สวยงามอย่างนี้
อ๋อถ้าใช้ผมมีพลังแม่เหล็กแรงๆก็ดูดขึ้นในแม่น้ำโขงถ้าเจอถ้าเจอแหล่ง
ใช่ ใช่
ถ้าเจอแหล่งอย่างนี้เนี่ยในแม่น้ำโขงเนี่ยถ้า
ซึ่งมีไม่ตลอดทั้ง
มาลำน้ำ
ทั้งลำน้ำนะเป็นบางที่
คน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 รู้เขาจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช่
โกไปสั่งมาจากไหนอ่ะ เอาถามตรงๆเลย
ฮะ
ก้อนร้อยห้าสิบโลมาจากไหนที่จะ
อ่า
ที่จะไปถวายวัดบางคลาน
จังหวัดเลย
จังหวัดเลย ในในน้ำเหมือนกัน
ใช่
โอ้ยไอ้แร่พวกนี้อยู่ในน้ำเหรอโก
ใช่ อยู่ในลำน้ำโขง
อยู่ในน้ำความโขง
ก้อนเล็กก้อนนี้ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ห้าสิบโลแปดสิบโล
อ่า
ร้อยห้าสิบโล
อ่า
นะ
อ่า
ครับ ประเภทนี้ ผมก็ เตรียมไว้บางส่วนเหมือนกันที่ว่า
จะทำพระ
จะถวายหลวงตาม้า
อ่า
ที่หลวงตาม้าจะสร้างพระอยู่
อ่า
อ่า
อ๋อจะถวายหลวงตาม้าให้คลุกเป็นมวลสารในการสร้างพระ
หลวงตาม้าจะสร้าง จักร
อ่า
พญาครุฑ
อ่า โกก็ก็มีร่วม
เขาส่งมาก็ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวจะเตรียมไปถวายให้
หลวงตาม้าหลวงตาโกหลวงโก
แต่ไม่เคยรู้จักกัน
ไม่เคยรู้จักกันใครใครมาขอ
นะแต่ว่ามีคนบอกมา
มีคนบอกมา
อ่ามีคนบอกมา อ่า กัลยาณมิตรบอกมาอ่าเราก็
ก็ได้อ่าครับผม
สิ่งที่เราจะช่วยสนุพระศาสนาบำรุงพระศาสนาได้เราก็ช่วย
ได้ อ๋อนี่ก็คือจะมอบให้จะถวายหลวงตาม้า
นะ ใช่ อ่าตอนนี้อันนี้แต่ว่า
แต่ไม่ได้เยอะนะครับ
นะ ก็พอสมควรทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่เป็นมวลสารในสมเด็จวัดระฆังที่เราได้ยินที่เราพบในสมเด็จวัดระฆัง
<laughs> คือ
ที่ ที่เราได้ยินในตำราเขียนว่า หินรัตนชาติ
อ่า
นี่คือหินรัตนชาติ
อ่า หินรัตนชาติก็เหมือนกับเพชรพลอย
คือ ใช่หิน
เป็นหิน
หินสีต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมเรา
ถ้าคุณภาพดีใหญ่เป็นก้อนใหญ่เขาก็จะไปทำเป็นแหวน
นะ ใช่อันนี้เห็นไหมเราจะเห็นบางบางในสมเด็จระฆังจะหินสีเทา
กำไร อ่า
อ่าสีขาวขุ่น
ครับ
สีขาวใส นะสีส้ม สีแดงเนี่ยนี่คือหินรัตนชาติ
ครับ
ที่ เป็นมวลสารอยู่ในสมเด็จวัดระฆัง
ครับ อืม อืม
นะคือเอามามาแสดงให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ตามตำรา มีของจริงตามตำรา
ครับ
ที่ที่อาจารย์โจ๊กมาเปิดเผย
อืม
นะมีของจริงตามตำราทุกอย่างไม่ว่าเนี่ยเหล็กไหลไพรดำ
อ่า ครับ
อันนี้
อ่ะ
ดูติดแน่นมาก
โอ้ยโกโกใหญ่ใหญ่ใหญ่นะ นี่เป็นเดี๋ยวถุงแตก เดี๋ยวถุงแตก
โอ้ยดูดอืม
อ่า <laughs> เดี๋ยวถุงแตก
<laughs> เนี่ยอืม
เนี่ย โดดแรงอย่างนี้ก็คือหินชนิดหนึ่งที่เขาเรียกเหล็กไหลไพรดำ
ไหลไพรดำ นะ อันนี้ที่สมเด็จโตเอามาหลอม
พระ
เอามาหลอมทำเป็นประคำ
พระ อ๋อหลอม อันที่หลอมได้เหรอ
ได้ก็ประคำเหล็กไหลไพรดำที่เป็นลูกๆที่เคยโชว์ในเฟซนั่นก่อน
อ่า
ได้ยินเสียงไหม
อ่า
เสียงเหมือนกันเป๊ะ
อ๋อเขาเขาเขาบดก่อนแล้วไปหลอมเป็นลูกกลม
ถ้าหลอมคือไม่ต้องบดก็เข้าเตาหลอมเลย
ๆนี่เข้าทอมหลอมเหลวเหรอ
ใช่
โกเคยไปไปหลอมไหม
ยังไม่เคย เนี่ยแต่ก็เนี่ยเริ่มศึกษาและเก็บมวลสาร
อ่า
เพื่อแสดงต่อ ผู้ศรัทธาในสมเด็จ
พุทธจารย์โต
ในพระสมเด็จโตทั้งหลายว่าของ มวลสารในตำรามีอยู่จริง
อ่าเหล็กไหลไพรดำมีอยู่จริง
มีอยู่จริง นี่คือสิ่งนี้
ครับอันนี้นะครับ
นะ
คือหิน ภาษาทางการทางธรณีวิทยาเรียกว่าอะไรไม่รู้
นะ
เดี๋ยวผมจะอ่า
เหล็กไหลเงินยวง
อ่า
อ่ามีอยู่จริง
ครับ
นะที่เป็นมวลสารสำคัญเป็นธาตุกายสิทธิ์
ครับ ครับ
ในสมเด็จวัดระฆัง
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์อย่างหนึ่งมีอิทธิคุณในตัว
ใช่ มีอิทธิคุณในตัว
ครับ
มีอิทธิคุณในตัว นะครับ
ครับถ้าใครอยาก
เราจะเห็น สมเด็จดำ
อ่าสมเด็จดำ
ด้านข้างเนี่ยเราจะมองเห็นเลยหินธนชาติ
อ่าหินราชาติ
สีต่างๆ
อ่า
เนี่ยด้านข้าง
ครับ
นะ ด้านข้างจะเห็นชัด
โกมีเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาไล่เรื่องสมเด็จดำของโก
สมเด็จดำอีกรอบหนึ่ง
ที่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะโชว์ความอลังการว่าโกมีเยอะขนาดไหน
ครับ
ครับ
ครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้ได้ศึกษาว่ามวลสารตามตำราเหล่านี้มีอยู่จริงไม่ว่าสมเด็จไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลไพรดำเหล็กไหลเงินยวง
มีอยู่จริง อ่า
ผงเหล็กไหล
ครับ
หินรัตนชาติ
ครับ
นะครับ
โก
ครับ
อันนี้พกในกระเป๋าก็มีอิทธิคุณเหรอ
อิทธิคุณ เงินไม่ขาด ลองมาแล้ว
เดี๋ยวผมเฮ้ยผมจะพกหินนี่ก็ว่ากาไรอยู่เนี่ย พกหินแล้วเงินเงินไม่ขาดเป็นคติความเชื่ออย่างหนึ่ง โกขอขอเม็ดเล็กๆสักเม็ดหนึ่งสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ด
ได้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 
อันนี้เอาไว้พกเอาพก
ได้
พกติดตัวไว้ไม่ต้องปลุกเสก
ได้ ได้
ครับ
เอ่อเดี๋ยวผมจะเล่าในสิ่งที่ ในสิ่งที่
เป็นอิทธิคุณ
สิ่งที่ปาฏิหาริย์
อ่าครับ
นะปาฏิหาริย์แห่งเหล็กไหลไพรดำ
ครับ
นี้
เดี๋ยวผมกำลังเลือกลูกเล็กอยู่เพื่อจะขอเลยนะ
หลังจากที่ เราออกคลิปกันที่วัดตะเคียน
อ่ะครับผมวัดตะเคียนนนทบุรี
นนทบุรี
อ่ะ
เรื่องสมเด็จดำที่ผมออกคลิปวันนั้น
พกอ่ะ
นะครับ
อ่า
ก็ที่ผมอธิบายถึงรูปพรรณสันฐานของเหล็กไหล
ครับ
ไพรดำ
ครับ
ก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งที่เขาอยู่กระบี่ ชื่อว่าน้องถาวร
ครับ ครับ
นะเขาก็โทรมาหาเขาบอกเขามีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
คุณสมบัติเหมือนกับที่ผม
อธิบายให้ฟังในคลิป
อธิบายฟังเลยและเขาเอาแม่เหล็กไปลองโดดก็โดดติด
ครับ
นะ แล้วเขา ผมก็แนะนำเขาให้รับบูชาอาราธนารับบูชาตั้งพาน
อ่า อ่า
ปรากฏว่ากลางคืนเขาฝันว่าไง
ครับ
เขาฝันเห็นสมเด็จวัดระฆังเต็มเลย
ครับ
นะ ผมเลยให้เขาส่ง เหล็กไหลไพดำก้อนนั้นมาให้ผม
อ่า
พอมาถึง ผมก็
ตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตอธิษฐานว่า เราจะหาจากไหนหนอ
สมเด็จแล้ววัดระฆัง เหล็กไหลไพละอ่า
เหล็กไหลไพรดำ คืนนั้นผมก็พบแหล่งทันที
ลบพบแหล่งหาให้
ทันที
ครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของมโนมยิทธิ
ครับ
ฤทธิ์ทางใจที่ที่ที่ผมผมประสบมาบ่อยๆ
ครับ
ในเรื่องอธิษฐานขอ
ครับ
นะซึ่งผมอธิษฐานขอ ก็ได้ทันที
ครับ
ภายใน สองสาม วัน
มีมีคนหามาให้
คือเราได้พบเลย
ครับ
นะเนี่ยแล้วไปเจอถึงต้นทาง
ครับ
นะ ไปเจอ ไปเจอถึงต้นทาง
นี่ครับเมื่อเมื่อเมื่อ
ที่ ไม่นานสะ
เมื่อหินเนี่ยเมื่อหินนี่หักเนี่ยมันจะแตกออกมาอย่างนี้นะครับ
อ่า
ด้านใน ด้านนอกก้อนหินเนี่ยจะเรียบ เรียบอย่างนี้นะครับ ด้านนอกที่เรียบอย่างนี้ พอหักแล้วเนี่ยก็คือก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือเหล็กไหลไพรดำ
เหล็กไหลไพรดำ
เป็นหินอย่างหนึ่งที่มีคุณสมบัติ เดี๋ยวผมจะไปค้นหาใน ในอากูหาว่าเหล็กไหลไพรดำคืออะไร เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่วงการพระวงการสร้างวัตถุมงคล
คือเขาคือเดิมเขาพบเห็นแต่ในตำรา
อันนี้ของ ครับ
ของจริงยังไม่เคยเจอ
ครับ อันนี้ผม
แต่เนี้ย
ผมขอ
ของจริง
อันนี้ของจริง
ครับ
ขึ้นเครื่องจะมีสัญญาณไหมโก ฮะ ไม่ต้องหาหาก้อนเล็กที่สุด โอ้ก้อนเล็ก เอาก้อนขนาดนี้ไหม เล็กไป <laughs> เดี๋ยวคนมองไม่ออก เอาก้อนใหญ่หน่อย กำลังหาก้อนเล็กอยู่นะครับ เพื่อที่จะขอโกอ้วนไปเป็นเครื่องรางพกติดตัว เครื่องราง ศักดิ์สิทธิ์ได้โดยไม่ต้องปลุกเสก
ไม่ต้องปลุกเสกแต่ว่าถ้าเราสวดพระพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณก็จะยิ่ง ดีขึ้น อันนี้
แหล่งที่เก็บ
แหล่งที่เก็บ
แม่น้ำโขงเลยเหรอโก
นี่
อ่าแหล่งที่เก็บเนี่ย
นี่แหล่งริมแม่น้ำโขง
ครับ จุดที่น้ำวนเหรอ
อ่าแม่น้ำโขง ขนขึ้นมาระยะทางจากน้ำโขงถึงบนบกเนี่ย ที่เก็บเป็นกิโลแบกขึ้นมา
อ๋อ คนที่คนที่เก็บนะครับ
อ่า นะ
นี่คือเหล็กไหลไพรดำ
อ่า เหล็กไหลไพรดำ
โกจะมอบให้ทางวัดบางคลานหนึ่งก้อน
หนึ่งอ่าสามก้อน
สามก้อนก็คือ
อ่าก้อนร้อยห้าสิบกิโลหนึ่งก้อน
อ่า
ก้อน เอ่อประมาณห้าสิบกิโล
หนึ่งก้อน
อีกสองก้อน
อีกสองก้อน
อ่าไว้ในวิหารคู่กับพระบูชาหลวงพ่อเงินที่เราจะถวายวัด
อันนี้ ครับ ไอ้มวลสารนี่โกเก็บไว้ เก็บไว้ใช้ประโยชน์สำหรับวัดไหนขอมาแต่อย่าขอมาเยอะนะครับ
ครับ
หมดเหมือนกัน
มีอิทธิคุณในตัว
<laughs> มีอิทธิคุณในตัว
ครับ เงินไม่ขาดมือ
เอาละครับผมแฮปโกครับผมขอสามก้อนครับ
ครับครับ
อยากมีอยากอยากเงินไม่ขาดมือติดกระเป๋ามีติดกระเป๋าตลอดนี่คนโบราณเป็นความเชื่อของคนโบราณที่เชื่อสืบต่อต่อทอดกันมา
ยินดี ใช่ใช่ใช่
เหมือนเหมือนคนชื่อเรื่องหินสีอะนะ
ครับ อ่า
เหมือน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 มีคนเชื่อเรื่องหินสี
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปหาดใหญ่ด้วย
อ๋อเดี๋ยวจะไปฝาก เอฟ ซี ที่หาดใหญ่ กี่ก้อนนี่สักสิบก้อนนะผมไม่รู้อันนี้ผมได้มาแล้วนะครับไม่แบ่งใครงก <laughs> ผมขอมาแล้ว
ครับ
โกพวกพวกเหล่านี้เนี่ยโกโกจะไปโพสต์ไว้ในเฟซของโกชื่อเฟซอะไรนะ
ภูเตสวนอัศวเมธ
โพเตสวนอัศเมธหาความรู้เรื่องพระเครื่องที่โก ที่โกเซฟอ่ะที่โกที่โก
เอ่อพระเครื่องหายาก
อ่าพระเครื่องที่โกที่ใครอยากมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ
หายาก พระเครื่องในตำนาน
เดี๋ยวจะโพสต์พระเรื่องพระจังหวัดชุมพร
ครับ
โดยเฉพาะพระที่โกอ้วนพ่อของโกอ้วนสร้างไว้
เนี่ย นะในเฟซนี้ภูเตสวนอัศวเมธ
ในเฟซใน เข้าไปดูได้ จะมีเรื่องที่เราไลฟ์สดอ่าเราอัดลง YouTube แล้วเรื่องพระเครื่องที่โกมีไว้
โอเค
ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ